วันนี้เราจะมาดูห้องรุ่นใหม่ครับ อันนี้เป็นรุ่นเปิดข้าง มีมุ้งตะข่าย สามารถเปิดมุ้งได้ครับ พื้นเป็นพื้น พี วี ซี แต่รุ่นนี้จะเป็นพื้นตีนตุ๊กแกนะครับ ถอดแยกได้ มีประตูด้านหลัง ส่วนด้านหลังจะไม่มีมุ้งนะครับ จะมีด้านข้างด้านหน้า แล้วด้านบน สามารถใช้กับรุ่น Awning ที่มีไฟตรงกลางได้ ด้านหน้า สามารถรูดซิปปิดมุ้งได้ เปิดมุ้งได้ สามารถเอาส่วนด้านหน้าเป็นเทอร์เรสได้ครับ ต่อเสาได้ถ้ามีตัวหนีบ ที่การติดตั้งคือสอดเข้ารางนำปีตะขอเกี่ยว Awning ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตะขอ ประมาณนี้ครับ